หนูไม่ได้หิ้วกลับอะหนูอาจจะหิ้วกลับได้แค่แบบหลักร้อยสองร้อยแค่นั้นนะเพราะว่าหนูไปเช็คมาแล้วของไม่เยอะ จอจานเลขหนึ่งค่ะแม่ขาจอจานเลขหนึ่งนะคะจอจานเลขหนึ่งนะแต่ฝากดวงเนี่ยหนูทำได้เฉพาะคนที่ เอฟ วันนี้นะถ้าลูกค้าไม่ได้ เอฟ วันนี้หนูไม่ได้ฝากให้นะเพราะว่าหนูจะต้องไปฝากดวงพรุ่งนี้พรุ่งนี้สิบโมงสิบโมงเช้าที่นี่ก็คือเก้าโมงเช้าที่ไทยอ่ะหนูต้องไปเดินสายทำพิธีในแต่ละวัดแต่ละวัดแล้วนะคะหนูจะต้องไปเดินสายทำพิธีในแต่ละวัดพรุ่งนี้อ่ะ กระเป๋าทำเผื่อด้วยนะได้เลยค่ะ กระกระเป๋ารอก่อนนะแผ่นทองจะหมดแล้วหนูจะให้แผ่นทองหมดก่อน เพราะว่าแผ่นทองหมดก็คือกลับไปไทยไม่ใช่ราคานี้แล้วแต่หนูไปดูก่อนว่าหน้าวัดหนูได้ราคาเท่าไหร่ จองเมื่อวานได้ฝากค่ะใครที่จองเมื่อวานทักแจ้งแอดมินเลยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด ใครจะจองพิมพ์จอจานเลขหนึ่งมีพ่อแชร์กงบ้างไหมพ่อแชร์กงจะมีเป็นแผ่นทองค่ะแต่ว่าถ้าเป็นองค์พ่อเลยเดี๋ยวหนูต้องไปดูก่อน ถ้าเป็นแบบองค์พ่อเลยหนูต้องไปดูก่อน แต่ที่นี่ราคาสูงนะถ้าเป็นองค์พ่อบอกเลย ว่าราคาสูง ราคาแบบค่าเงินเขาต่างจากบ้านเราแบบพอสมควรนะแม่ หนึ่งหนึ่งเหรียญเขาโอ้เห็นไหมที่นั่นทุ่มสี่สิบสองที่นี่สองทุ่มสี่สิบสองห่างกันหนึ่งชั่วโมงเป๊ะๆนอนเลยหนู ขออนุญาตนอน นอนชิวๆใครจะถามอะไรถามได้เลย พี่ชาญเอฟกระเป๋ามาแล้วแจ้งฝากดวงได้เลยพี่ชาญ จอจานเลขหนึ่งค่ะ จอจานเลขหนึ่ง จองวันที่สิบเอ็ดฝากได้พี่อภิญญา หนึ่งร้อยแป